สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก PDAMobiz ดอท คอม วันนี้เราอยู่กับ Smart Watch รุ่นแรกของทางค่าย MEIZU นะครับ ก็คือ MEIZU ในรุ่น Mix นะฮะ ตัว MEIZU Mix นะฮะ เป็น Smart Watch แบบไฮบริดนะครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือตัวกลไกนาฬิกาภายในของเขาเนี่ย ก็จะเป็นนาฬิกาปกติทั่วไปนะฮะเป็น Quartz Watch นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมีฟีเจอร์ในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็ Basic function พื้นฐานของเขาเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องการแจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่น สายเรียกเข้าไม่ได้รับสายนะครับ แจ้งเตือนข้อความปฏิทินอีเมล รวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ที่รองรับนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Activity นะฮะที่ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องการด้านด้านการออกกำลังกายนะฮะอย่างเช่นการนับก้าวเดินนะฮะ sleep tracking นะครับ การเผาผลาญ Calorie เป็นต้นนะฮะพูดง่ายๆว่า ฟังก์ชันพื้นฐานของเขาเนี่ยก็คือจะเน้นการทำงานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนผ่านทางแอปพลิเคชันเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เป็น Standard alone นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็มาทำการ unboxing นะครับสำรวจตัวเครื่องแล้วก็ดูนะฮะอุปกรณ์ภายในว่ามีอะไรให้มาบ้าง แต่จริงๆ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกตัวนี้มันมาแต่ตัวนาฬิกาเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฮบริดสมาร์ทวอชนะฮะคือมันไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องชาร์จไฟนั่นเองนะฮะ ตัว packaging ก็ตามนี้ครับ ด้านหลังก็จะมี บอกไว้เบื้องต้นแต่ว่าเป็นภาษาจีนนะแต่ว่าตัว คิว อาร์ code ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ให้เราสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ส่งตรงมาจากจีนนะฮะ AliExpress นะครับ ตัวแพ็กเกจจิ้งก็ดูเรียบร้อยดีนะฮะ โอเคครับ อ่า เปิดออกมา ตามนี้นะฮะ ด้านในนี้ก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ เบื้องต้นนะฮะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็แน่นอนนะ มีตามที่บอกไว้ในตอนต้นก็คือจะมี คิว อาร์ code นะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานร่วมกับตัว MEIZU Mix นะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบรับประกันนะฮะแต่คาดว่า คง ลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นเครื่องนอกนะครับ สั่งมาจากต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวนาฬิกากันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็ดึงออกมานะฮะด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ ทำไว้หลอกๆนะฮะเพราะว่าตามที่บอกไปคือมันไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ่านกระดุมนะฮะใช้งานได้ สองร้อยสี่สิบ วันนะครับ ตามสเปคของเขานะฮะก็คือพอถ่านหมดปุ๊บก็เอาไปเปลี่ยนตามร้านนาฬิกาได้เลยนะครับ ในในหน้าของ Official เว็บไซต์ของเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นถ่านอะไร แต่ว่าผมพยายามหาข้อมูลลึกๆนะครับ จากหลายๆที่เนี่ยก็คือตัวนี้น่าจะเป็นถ่านกระดุมแบบ แอล อาร์ สี่สี่ นะฮะคือหาง่ายมากๆครับ ตามร้านนาฬิกาทั่วๆไปเนี่ยเดินเข้าไปก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวนาฬิกากันบ้างนะครับ ตัว MEIZU Mix นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีสองสีนะครับ เป็นสี เงินนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินสแตนเลสแบบนี้นะครับ แล้วก็สีดำนะฮะ ตัวสายก็จะมีสามแบบนะครับ เป็นสายแบบสแตนเลสเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสายแบบหนังอิตาลีนะครับ ก็คือตัวนี้ที่ผมสั่งมานี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นสายไนลอนเดนิมนะฮะ ก็จะมีสายสามรูปแบบ ราคาก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ ตัวที่เป็นสายสแตนเลสก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดึงตัวพลาสติกออกมานะครับ โอเคครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ นะฮะ ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวปุ่มกดจะมีสองปุ่มนะฮะ แล้วก็เป็นเป็นปุ่มในลักษณะของปุ่มแบนนะครับ ไม่ได้ทำเป็นไม่ได้ทำเป็นแบบเป็นเม็ดมะยมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม ปุ่มแบนนะสองปุ่ม ตัววัสดุนะ วัสดุ body หลังของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสแตนเลสนะครับ เกรด สามหนึ่งหก แอล นะครับ ก็คือปลอดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยมีขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตรนะฮะ กันน้ำได้ลึก สามสิบ เมตรนะครับ ใส่ว่ายน้ำได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ตัวเข็มนะครับ จะมี สาม เข็มด้วยกัน ก็คือมีเข็มชั่วโมงนะครับ เข็มบอกนาที แล้วก็เป็นเข็มที่เขาเรียกเป็น multi นะครับ ตัวนี้คือใช้แจ้งเตือนในเรื่องของวันนะครับ วันที่ แล้วก็ ใช้งานในด้านของการออกกำลังกายด้วยนะครับ ตัวสายเนี่ยมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะ ตัวนี้นะฮะ จะเห็นสลักอยู่นะครับ ถอดเปลี่ยนได้เลยสบายๆ แล้วก็ไปหาสายเปลี่ยนได้ง่ายด้วยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ขนาด สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ โอเคฮะ ตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์นะครับ MEIZU ไว้นะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวหนังแบบตัวหนังตัวนี้คือจะเป็นสายเป็นสายเป็นสายหนังแท้นะเป็นสายหนังอิตาลีนะครับ ด้านหลังของตัว MEIZU Mix นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับบลูทูธนะครับเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะฮะเชื่อมต่อได้ทั้งสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วก็จุดขายอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมลืมบอกไปเลยคือตัวกระจกเนี่ยคือจะเป็นกระจก sapphire นะฮะแข็งแกร่งทนทานรองมาจากเพชรนะครับคือไม่จำเป็นต้องไปติดฟิล์มกันรอยแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ใช้แบบสบายๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้สอง สองตัวนะครับก็คือ accelerometer แล้วก็ gyroscope ด้วยนะครับ แต่ที่บอกไปฮะตัวนี้นะครับใช้งานได้ สองร้อยสี่สิบ วันนะฮะตามสเปคของ เว็บไซต์นะครับ Official เว็บไซต์ของเขาบอกไว้ประมาณนี้นะฮะ พอถ่านหมดปุ๊บก็เอาไปเปลี่ยนได้เลยตัวนี้ใช้ได้แบบสบายๆครับยาวนานนะฮะไม่ต้องชาร์จแบตแต่อย่างใดนะครับเป็นข้อดีของ Hybrid Smart Watch นั่นเองนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่ผมบอกไปนะฮะคือในเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ยก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนมีมีการแจ้งเตือนจากตัว Smart Smart Watch นะครับก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็ระบบสั่นนะครับตัวนี้จะมีมอเตอร์สั่นภายในตัวด้วยนะฮะ โอเคครับก็ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวการเชื่อมต่อเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยว มาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เอามาแกะกล่องให้ดูนะฮะเบื้องต้นกันก่อนนะฮะ ตัวนาฬิกาออกแบบมาได้ดูสวยดีครับนะเป็นคลาสสิกนะครับแล้วก็กลไกภายในเนี่ยก็คือจะเป็นสวิสนะฮะเป็น Swiss movement นะฮะหรือพูดง่ายๆว่า เทคโนโลยีนะครับกลไกของนาฬิกาที่เป็นเทคโนโลยีของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะฮะในปัจจุบันก็จะมี Japan นะฮะ Japan Movement Swiss Movement นะก็จะมีสองรูปแบบนะครับตัว MEIZU นะฮะ Mix นะฮะก็ออกแบบมาได้ ดูสวยคลาสสิกนะครับวัสดุดีนะฮะตัวนี้ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อใส่กับข้อมือนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับก็ประมาณนี้ จริงๆผมก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลองเล่นนะก็แกะพร้อมๆกับที่เพื่อนๆได้ดูเนี่ยแหละนะครับในเรื่องการเชื่อมต่อเดี๋ยวผมขอเอาไปลองก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเอาผมเอามาแกะกล่องให้ดูกันก่อนนะฮะ ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยประมาณนี้นะฮะ มีปุ่มกดสองปุ่ม แต่ว่าตรงคงต้องไปเชื่อมต่อก่อนนะฮะ โอเคครับดูสวยงามดีนะฮะ ตัวเรือนก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะฮะสี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ดูสวยงามเลยแหละผมค่อนข้างถูกใจมากนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น รีวิวรีวิวแรกนะครับในประเทศไทยนะครับเท่าที่ดูยังไม่มีนะฮะก็เอามา unboxing ให้ดูกันนะครับกับ MEIZU Mix นะฮะเป็น Hybrid Smart Watch นะครับ แล้วก็สนนราคานะฮะ ตัวนี้นะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์จนไปถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็คือมันจะแตกต่างกันในเรื่องของตัวสายนั่นเองนะครับถ้าเป็นสายสแตนเลสนะฮะสายสแตนเลสของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น sapphire mirror นะครับก็จะแพงนิดนึงนะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือตกประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับตกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับถ้าเป็นตัวสายหนังหรือว่าสายไนลอนเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ก็ตกประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนที่ผมสั่งเนี่ยมันมีโปรโมชั่นอยู่พอดีนะครับก็สั่งได้ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ยังไงก็ลองดูหลายๆที่นะครับเพราะว่าตรงเนี้ย เราอาจจะเจอช่วงที่เขา ทำโปรโมชั่นอยู่นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามา unboxing ให้ดูกันนะครับสำหรับตัว Smart Watch นะฮะรุ่นแรกรุ่นแรกนะครับจากทางค่าย MEIZU นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ